ปั๊บ นี่ครับบอกเลยว่าครับครึ่งต่อครึ่งนะครับ บอกได้เลย ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ อันนี้แทบจะทะลุเบ้าแล้วนะครับ เนี่ยข้างในมันจะเป็นโพรงนะครับ สำหรับใส่เข้าตรงเหงือกครับ อันนี้เขาเรียกฟันนะครับ อันนี้เขาเรียกเหงือกนะครับ เหมือนคนนะครับ มีฟันก็ต้องมีเหงือกนะครับ รถแมคโครก็เช่นกันนะครับ นี่คือฟันใหม่นะครับ ใส่เหงือกเก่านะครับ ปั๊บ เวลาใส่ ให้ใส่ ฟันพวกตรงกลางก่อนนะครับ เวลาเราตอกสลักมันจะตอกง่ายนะครับ เพราะว่า เราจะใช้เหล็กส่งนะครับ ส่งผ่านรูนี้นะครับถ้าตอก มันจะได้ center นะครับ มันจะตอกง่ายนะครับ อันนี้คือสลักนะครับ สลักเขาก็จะมีบ่าข้างในแล้วก็มีปลอกนะครับ ปลอกกันหลุดนะครับ ปลอกตัวนี้มันจะ เราต่อเข้าไปมันจะบีบนะครับ บีบเพื่อมากอด ให้มันแน่นนะครับ กันหลุดนะครับ หรือใช้น็อตขันก็ได้ครับ ถ้าไม่ซีเรียสนะครับ